บนสูงบนสูงบนสวัสดีครับ วันนี้ก็เราจะมาเอาผลไม้นะครับเมื่อวานพ่อกลับบ้านนะครับนี่เอาผลไม้หลายๆอย่างนะครับมาให้กับน้องภูพิงเรานะครับเนื่องจากเมื่อเช้าว่าจะไลฟ์สดนะครับก็ ฝนตกนะครับอ่ะพิงมากินไหมจ๊ะ กินหรือเปล่าเอ่ย หิวไหมจ๊ะ อ่ะถอยลูกถอยถอยมาเพ่ถอยมาถอยอย่านะปะถอย ถอย ถอยถอย อ่ะถอยลูกถอยเอานั่งลง นั่งลงหน่อยจ้า หิวป่ะจ๊ะ หิวไหมจ๊ะ อ่ะนั่งลงนั่งลงในพ่อป้อนให้จ้ะนั่งลง นั่งนั่งลงดิเออ บนอ่ะปากสูงปะบน นี่จะเป็นอ่า แก้วมังกรนะครับบน องุ่นนะครับ หน่วยอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ หน่วยพลัดพลัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น มันฝรั่งฝรั่ง นะครับมีก็จะมีองุ่น องุ่น ด้วยล้างเรียบร้อยนะครับล้างเรียบร้อยแล้วเออ เมื่อวานพ่อลากลับบ้านนะครับภูพิงเนาะ ก็ซื้อผลไม้มาฝากนะครับ
ถ่ายดีๆถ่ายดีๆนั่งลง ปล่อยมา อย่าให้ดินเนี่ย มันสูง แก้วมังกร ฝนจะตกอีกแล้ว
เอากินเองแล้วกันเนาะไม่ป้อนแล้วนะครับผม โอ้พ่อกลับบ้านสองวันเองนะภูพิงนะวันนี้ก็มาเลี้ยงลูกชายนะครับซื้อผลไม้ เนาะนี่ผลไม้ที่ภูพิงไม่เคยกินเลยนะ ไม่ค่อยได้กินนะทุกวันนี้กินกล้วยกินอ้อยนะครับแต่วันนี้เรามีมะฝรั่งมีองุ่นเล็กน้อย แล้วก็แก้วมังกรทองเล็กน้อยนะครับไม่เยอะนะฮะ ฝรั่งนี่เยอะหน่อยนะพอล้างเรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นี่โอ้โห สุดสดเกี่ยวน้ำนู่นน่ะ โอ้โหน้ำก็กินเลย โอ้โห อือหืออ่ะก่อนดิเฮ้ย อ่ะก่อนหน่อยลูก ก่อนหน่อยครับก่อนหน่อยอืม จุ๊บพ่อยังจุ๊บ อืม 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 โอ้โห โอ้โห โอ้โหหลุดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห โอ้โหหลุดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เอาอีกเอาอีกเหรอ เอาเอาทางเอาทางเหรอจ๊ะหิว ยังไม่อิ่มเหรอลูก เอาพ่อก่อนหน่อยก่อนหน่อยจ้ะก่อนหน่อย โอ้ยเอา กวาดให้หมดเลย บด อ่าก่อนนะจ๊ะก่อนหน่อย อ่ะก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อนนะจ๊ะเออกอดกอดกอดก่อน โอเค bye bye ครับ bye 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 ครับจุ๊บส่งบนจุ๊บส่งบนสิจุ๊บ จุ๊บส่ง จุ๊บส่ง bye bye ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ผู้พิงด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ควานแดงกับน้องผู้พิงจ้า ใช่ไหมจ๊ะ โอ้โหโอ้โหน้ำซดน้ำหมดเลย bye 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 กันสูง bye bye จ้า bye bye จุ๊บส่ง อืม bye bye จ้า อร่อยไหมจ๊ะอร่อยไหม อร่อยมากเลยเหรอลูก อร่อยมากเลยครับอ่ะบอสกดไลค์ให้กดไลค์กดไลค์ให้จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ โอเค bye bye ครับกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับ โอเค bye bye ครับ bye bye